สวัสดีครับผม <laughs> เรียนทีวีเละไปแล้วครับวันนี้ เพื่อทำอะไรกัน CEO นะครับ มารออยู่หน้าร้านนะครับผม ปกตินะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว หนักมากครับผม ฝนตกหนักมากเลย ร้านเราก็กลายเป็นทะเลไปแล้ว เอาไหนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห ท่วมแล้วครับผม น่าจะท่วมอยู่ ท่วมแน่นอนครับผม น้านายท่วมแล้วครับ วันนี้น้านายท่วมแน่นอนครับผม หนักมากครับผม ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ หนักทุกวันครับ ฝนตก ตกได้ตกดีครับ ที่เอาไปไม่ได้ก็เหลือแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 50 กว่าไม้ คงจะอวสานนะครับ อวสานในการขายวันนี้แน่นอนครับ โทรศัพท์ก็น่าจะเปียกครับผม เปียก ลงทุนนะครับ มาเก็บบรรยากาศนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม โอ้ ท่วมเลยครับผม นี่คือท่วมของจริง ท่วมจริงๆ ไม่ได้โม้เลย มาทีเดียวก็เอามาแบบเต็มที่เลยนะ โอ้โห มาเต็มที่เลย หนักมากครับ ยังขายไม่ได้เลยครับผม ยังขายไม่ได้เลยครับ แต่ก็ โดนก่อนนะครับผม หนักมากครับ น้านายเปียกนะตอนนี้เปียก เปียกหมดเลย ย้ายของไปอยู่บ้านป้าก่อน เก็บไม่ทันครับ ในบ้านเก็บไม่ทันจริงๆครับเมื่อกี้ ในบ้านเก็บไม่ทันก็เหลือไว้แค่นี้ครับ ก็ยังมาเรื่อยๆครับผม ตกหนักมากครับ ตกหนักจริงๆครับผม ชมบรรยากาศครับผม วันนี้น่าจะขายไม่ได้นะครับ ลงของไว้เรียบร้อยแล้ว ไปโดนฝน โอ้ แล้วก็หนักด้วยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการตั้งแต่ขายมาเป็นสิบๆ ปีนะฮะ วันนี้หนักมากเลยครับ ไม่เคยเจอแบบนี้ ไม่เคยเจอเลยครับจริงๆนะ ไม่เคยเจอ ที่เราจะต้องเหลือลูกชิ้นวางไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ทันจริงๆครับ เมื่อกี้มาเร็วมากเลยครับ ปกติเราจะรู้เลยว่าฝนตกไม่ตกนะครับ มันหนักไม่หนัก แต่วันนี้ลงแล้วก็คือมาเลยครับ เต็มที่เลย ปกติจะมืดมาทางนี้นะ ถ้ามืดมาทางนี้เราโอเครู้อยู่ว่ามันจะตก แต่นี่มันมืดมาทางนี้ เราก็คาดคะเน คาดเดาไม่ได้เลยนะครับ ทางนี้ถ้าตกมาทางนี้ ถ้าเป็นในช่วงฤดูฝน มันได้อยู่นะครับ ไม่เท่าไหร่ มันไปนู่น ถ้ามาทางนี้เราเก็บของ ทางนี้เก็บของนะครับ แต่วันนี้มาทางนี้เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทางนี้ไง ฝน แต่สุดท้ายมาแบบเต็มที่เลย ก็การขายตรงนี้ก็รู้นะครับว่าตำแหน่งของฝนตกนะมันจะตกยังไงนะครับ แต่สุดท้ายเราก็ไม่เกินธรรมชาติ ไม่เหนือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติก็คือธรรมชาตินะครับ เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ปกติถ้ามืดทางนี้ไม่มีนะครับ ฝนตกหนักอย่างนี้ ถ้ามืดมาทางนี้แน่นอนครับ ตกหนัก ทางนี้โอเคครับ ตกหนัก แต่วันนี้เขามืดมาทางนี้ คิดว่าไม่หนัก แต่สุดท้าย โอ้โห ท่วมเลยครับ ไม่ทันจริงๆครับผม ไม่ทันจริงๆเลย ก็ยังปิ้งอยู่ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราอยู่กับธรรมชาตินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้านายด้วยนะครับผม เมื่อกี้โทรศัพท์ตกน้ำนะครับผม เดี๋ยวว่าจะไลฟ์สดแล้ววันนี้ก็ไลฟ์ไม่ได้นะครับผม เป็นกำลังใจนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ